สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอาโครงการต่างๆของรถไฟฟ้ารฟม.มาฝากกันนะคะ โดยรฟม.บอกว่ายังเดินหน้าลงทุน ห้า โปรเจกต์รถไฟฟ้า สายแรกที่จะดันประมูลคือสายสีน้ำตาลมูลค่ากว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ โดยตั้งเป้าจะตอกเสาเข็มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ พร้อมตอนนี้ก็เดินหน้าเสนอคณะกรรมการการจัดระบบการจราจรทางบกหรือว่าคจร.เคาะลงทุนรถไฟฟ้าในส่วนภูมิภาคด้วยค่ะขณะที่ความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีส้มก็อย่าลืมติดตามกันในคลิปนี้นะคะ นายวิทยาพันธ์มงคลรองผู้ว่าการปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้เปิดเผยภายในงานคล้ายวันก่อตั้งรฟม.ครบรอบ สามสิบสอง ปีนะคะ โดยระบุว่าปัจจุบันรฟม.มีแผนลงทุน ห้า โครงการระบบรถไฟฟ้าทั้งในกรุงเทพมหานครและหัวเมืองในภูมิภาคต่างๆ ประกอบไปด้วยในพื้นที่กรุงเทพยังคงเดินหน้าศึกษาโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลช่วงแครายไปถึงลำสาลีหรือว่าบึงกุ่มนะคะ วงเงินลงทุนราวๆ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท โดยสถานะปัจจุบันรฟม.ยังอยู่ระหว่างปรับปรุงผลการศึกษาประเมินปริมาณผู้โดยสารและรายได้ เพื่อให้สอดรับต่อนโยบายกำหนดค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ซึ่งคาดว่าจะสามารถเสนอผลการศึกษาฉบับปรับปรุงนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะคะ พิจารณาภายในวาระแรกของการประชุม เนื่องจากปัจจุบันยังอยู่ระหว่างสรรหาประธานบอร์ดคนใหม่ค่ะสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะคะ รฟม.กำหนดเป้าหมายเปิดประกวดราคาหาผู้รับจ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเริ่มงานก่อสร้างภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สามสิบเก้า เดือน เพื่อเปิดให้บริการในราวปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยผลการศึกษาเบื้องต้นยังคงความเหมาะสมพัฒนาเป็นระบบรถไฟฟ้ารางเบา ด้วยโครงสร้างทางวิ่งยกระดับจำนวน ยี่สิบ สถานีระยะทาง ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลเมตร โดยพื้นที่โครงการบางส่วนก็จะทับซ้อนกับโครงการทางด่วนขั้นที่สามตอน เอ็น สอง บนแนวถนนประเสริฐมนูกิจค่ะ นายวิทยานะคะได้กล่าวด้วยว่ารฟม.ยังเดินหน้าศึกษาระบบรถไฟฟ้าหัวเมืองในภูมิภาคต่างๆรวม สี่ โครงการในพื้นที่ สี่ จังหวัดใหญ่ก็คือเชียงใหม่ ภูเก็ต นครราชสีมา และพิษณุโลกซึ่งปัจจุบันนะคะ รฟม.ได้เสนอผลการศึกษาเปรียบเทียบรูปแบบการดำเนินโครงการและรูปแบบการลงทุนต่างๆ เตรียมเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือคจร.เพื่อพิจารณาจัดลำดับการลงทุนที่เหมาะสมต่อไป เบื้องต้นรฟม.ก็ยังมีเป้าหมายเริ่มก่อสร้างรถไฟฟ้าในส่วนภูมิภาคราวปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ในขณะที่ความคืบหน้าของโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการ รฟม.ก็ยังเพิ่มความเข้มงวดในการกำกับดูแลทั้งในด้านความปลอดภัยและมาตรการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายช่วงสถานีศรีรัตน์ไปถึงเมืองทองธานี ความก้าวหน้าโดยรวมณสิ้นเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ หกสิบสามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีความก้าวหน้างานโยธาอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ความก้าวหน้างานระบบรถไฟฟ้าอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนไปถึงราชบูรณะหรือวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ มีความก้าวหน้างานโยธาอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่การศึกษารูปแบบคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนระบบรถไฟฟ้าและบริหารการเดินรถ ปัจจุบันรฟม.ยังอยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมค่ะ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพื่อเสนอบอร์ดรฟม.กระทรวงคมนาคมและคณะกรรมการ พี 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 ด้านโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกที่หลายท่านรอคอย ช่วงบางขุนนนท์ไปถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ปัจจุบันเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน และการสำรวจสาธารณูปโภคต่างๆ โดยคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอกชนจะสามารถเริ่มก่อสร้างงานโยธาส่วนตะวันตกได้ ขณะเดียวกันก็จะเร่งรัดติดตั้งระบบรถไฟฟ้าให้แล้วเสร็จเพื่อสามารถทยอยเปิดให้บริการในส่วนของสายสีส้มตะวันออก ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยไปถึงมีนบุรีหรือสุวินทวงศ์ให้ได้ก่อนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ก็เป็นอีกข่าวความคืบหน้าของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีแต่โครงการยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ รอคอยโครงการไหนบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ